ผมพาดูคันนี้ดีกว่า YARIS เข้าใหม่คันนี้ขายดีมากนะรุ่นนี้ผมมีสต็อกเป็นสิบคันนะนะครับจัดโปรออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ สี่พันกว่าบาทตลอดสัญญาเป็นตัว YARIS เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ แล้วดูสภาพอย่างนี้นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะเราเก็บเคลิ่งสีทำสปาให้ใหม่ทั้งคันนะครับปรับปรุงคุณภาพให้เหมือนป้ายแดงที่สุดเพิ่มคุณภาพแต่ไม่เคยเพิ่มราคาให้นะครับของดีไม่จำเป็นต้องแพงนะครับด้านหน้าสวยด้านข้างสวยนะครับอ่าแล้วด้านข้างซ้ายข้างขวานะนะครับอ่ามาดูด้านท้ายก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะเสน่ห์ของ YARIS เลยนะครับก็จะปรับพับเบาะได้นะครับนี่มีแม่แรงให้เรียบร้อยนะครับเบาะปรับพับได้นะครับปรับพับเข้าเข้าอย่างนี้เลยนะครับกว้างมากนะครับขนของได้เล็กๆน้อยๆได้หมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวพาดูภายในกันนะครับ อ่านะครับให้สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ภายในเบาะกำมะหยี่สะอาดสะอ้านสวยงามนะครับอ่ามาดูด้านหน้ากันนะครับ อ่าด้านหน้านะครับเกียร์ออโต้ ซี ดี เอ็ม พี สาม กระจกไฟฟ้านะครับออปชั่นครบจัดเต็มอย่างนี้นะครับผ่อนแค่เดือนละ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญาโอ้โห ใครได้เจอคลิปนี้นะผมบอกได้เลยว่าโชคดีมากนะครับทำงานประจำเอางี้ดีกว่ารายได้ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปสามารถซื้อได้แล้วใครได้รถยนต์ไปขับนะผ่อนแค่เดือนละ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญาถูกกว่ามอไซค์อีกเอาไปขับใช้งานฝนตกไม่เปียกนะครับแล้วใครผมเชื่อนะว่าได้รถยนต์ไปขับแล้วสามารถเอาไปต่อยอดทำมาหากินได้หลายอย่างจริงไม่จริงถูกไหมเอาไปขนของขายเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับเอาไปทำมาหากินก็ได้นะครับเดินทางไปเที่ยวก็ได้นะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับจัดโปรออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญาทุกอาชีพสามารถซื้อได้นะครับจะทำงานเซเว่นทำงานรปภทำงานแม่บ้านทำงานบิ๊กซีทำงานโลตัสทุกอาชีพสามารถซื้อได้หมดทุกจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะครับจะอยู่เชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตแม่ฮ่องสอนพังงาทุกจังหวัดสามารถซื้อได้เดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ไปวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ที่ฟรีถึงบ้านเลยนะไฟแนนซ์ผ่านนัดส่งมอบรถกันนะครับใครเข้ามาแล้วสนใจพิมพ์สนใจมาแคปหน้าจอไว้แล้วทักบ้านเขียวมาได้เลยเดี๋ยวผมให้แอดมินส่งรายละเอียดให้แบบเรียลไทม์นะครับวันนี้มีเข้ามาอีกหลายคันนะครับ